หนูสวยที่สุดในเซี่ยงไฮ้แล้ว <laughs>
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยเหรอเป็น
อือหือ
เตรียมถูกแต่งงานเลยค่ะ
ท้อเลยอ่ะ เอามาข้างหลังสิ
หลับอยู่ใช่ง่วงมาก
อ๋อ ตัวปิดหัวเถิกให้หน่อยได้ไหม
ได้แป๊บนึง
ไม่เข้าแล้วว่ะอุตส่าห์พามา
จริงมันไม่เข้า
ก็หนูมันสีฟ้าแล้วชุดหนูสีชมพูอ่ะ
จริง
หัวไม่รู้เรื่องอะไร
หัวออกก่อน อาจจะไม่ต้องใส่ อ้าวออกไม่ได้อ่ะ
ออกเลย พี่พีหนูฝากกล่องแว่นได้ปะ
ได้
ได้จริงไหม
หมายถึงแว่นตากันแดดใช่ไหม
ใช่
เป็นหน้าตาเป็นไง
เนี่ย
ได้มาสิ เฮ้ยมันเป็นเหล็กอ่ะ
พัดลมต้องใช้ปะ
เอาใส่ของเขาได้ไหม
ได้ ตังไหม
ไม่หนักเบาของของ
ได้เนี่ย
เดี๋ยวเอาไปให้
ต้องเอาไปปะ
ต้อง
เอาให้คนทักเล่น คนจีนเหมือนไม่รู้จักอะ โห พัดลมบ้าหนักมาก so hot เอ้ย so heavy <laughs> พร้อมแล้ว รอตัวค่ะทุกคน ยังไงก็ต้องซื้อถุงดิสนีย์ปะ ไม่ถุงวิกเกิลหายไปไหนอะ
นี่ไงเอาปะ
อยู่กับพี่พีทเหรอ
เขามีสองอัน
ว่าแล้วเอามา
เอาไปอันหนึ่ง
หนูไม่อยากได้สีนี้อะ
มีดอกไม้อีกอันหนึ่ง
อันนี้คือของใครอะ
ของหนูอันนี้ของเขา
เอาเหรอ
เอามา
ของหนูเอาถุงมืออีกอันนึงหายไปไหนวะ โอ๊ย ใส่ไม่ได้อ่ะ